สวัสดีครับ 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 วันนี้ก็มีพระผงหลวงปู่ศรีมานำเสนอนะครับ พระผงสมเด็จหลังพระปิดตาปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ สมเด็จหลังพระปิดตาปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับ รุ่นนี้จัดสร้าง หนึ่งหมื่น องค์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะจัดสร้างเพียงแค่ หนึ่งหมื่น องค์นะครับ สมเด็จหลังพระปิดตาปีสองห้าหนึ่งหกหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับนี่ครับ นี่ครับกองพร้อมของเดิมเลยครับ ผมมีมาแบ่งแค่สามองค์สี่องค์ครับ มีน่าจะมีอยู่ตู้อีกองค์ครับ มีแบ่งประมาณสี่องค์นะครับ มีแบ่งประมาณสี่องค์ครับ สมเด็จหลังพระปิดตาปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับนี่ครับ พร้อมกล่องเดิม ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ด้านหลัง ไม่อยากแกะออกมาครับ ไม่อยากให้โดนมือครับ พระสวยๆครับ นี่ครับ สมเด็จหลังพระปิดตาปีสองห้าหนึ่งหกหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ จะสร้างเพียงหนึ่งหมื่นองค์นะครับ พระอรหันต์เจ็ดแผ่นดินนะครับ ตำบลตาคีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อรหันต์เจ็ดแผ่นดินครับ คือท่านเลยครับ สมเด็จหลวงปู่ศรี เอ้ย พระหลวงปู่ศรีครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคครับ เขาถ้ำบุญนาคนะครับ โทษทีนะครับ หลังพระปิดตานะครับ นี่ครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ พร้อมกล่องเดิมเลย ผมแบ่งบูชาอยู่ที่องค์ละ สามพัน บาทนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ แบ่งบูชาอยู่ที่องค์ละ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ นี่ครับ ลักษณะดูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ คือถ้าเนื้อลั่นอย่างนี้แท้เลยนะครับ เนี่ยลั่นๆอย่างนี้นะครับ แท้เลยนะครับ ลั่นอย่างนี้คือแท้เลยนะครับ ลั่นนะครับ ลั่นแท้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ รุ่นนี้เนื้อต้องลั่นนะครับ เนื้อไม่ลั่นคือเก๊นะครับ รุ่นนี้เนื้อต้องลั่นลักษณะแบบนี้ครับ ไม่ใช่พระไม่สวยครับ เนื้อเขาลั่นครับ นี่ครับ ลั่นอย่างนี้แท้เลยนะครับ ลั่นอย่างนี้ครับ แท้เลยครับ แบ่งบูชาอยู่ที่องค์ละ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับ สมเด็จหลวงปู่ศรีนะครับ ปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ หลังพระปิดตานะครับ น่าสะสมครับ อนาคตซื้อกันไม่ได้แน่นอนครับ อนาคตซื้อกันไม่ได้แน่นอนครับ ราคานี้ เอา สามพัน บาทนะครับ กล่องละ สามพัน บาทนะครับ กล่องละ สามพัน บาทนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ ครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆเลย สามองค์พร้อมกล่องเดิมๆเลย สวยเดิมเลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ ครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ สมเด็จหลังพระปิดตาปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ สมเด็จหลังพระปิดตาปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นพระปิดตาอย่างนี้ครับ พร้อมกล่องเดิมเลย ประกันพระแท้ตลอดชีพครับ เอาองค์ละ สามพัน บาทนะครับ องค์ละ สามพัน บาทนะครับ องค์ละ สามพัน บาทครับ โอเคครับ